สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะครับกับ Nissan Sylphy นะครับปี 2013 เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้นะครับน้ำมันล้วนครับไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับคันนี้ดูแลศูนย์ตรงเป๊ะครับ Nissan Sylphy ครับชุดแต่งรอบคันสีขาวสวยๆคันนี้งามมากๆนะครับใครกำลังหาใช้งานผ่อนชิวๆโดยประมาณ 3,900 นะครับผ่อนได้ 6 ปีเครดิตดีออกรถ0บาท 189,000 บาทครับ 189,000 บาทมาชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยรถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ Nissan Sylphy กว้างขวางนั่งสบายนะครับดูแลไม่ยุ่งยากครับสำหรับรุ่นนี้ชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับใครกำลังหารถใช้งานนะครับมาชมได้ครับรถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับคันนี้ปุ่ม Push Start นะครับใครสนใจนะครับมีแอร์หลังด้วยนะครับเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับในปี 2013 ค่ายนิสสันนะครับนี่เลยครับรถสวยนะครับเบาะหนังสภาพภายในงามๆครับระบบแอร์ออโต้เย็นฉ่ำนะครับมีแอร์แถว 2สำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะครับโดยรวมสวยครบจบเอาไปใช้งานนะครับคันนี้เป็น Push Start ด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับโทรเจรจามาเช็คมาชมดูรถทดลองขับนะครับโดยรวมคัดสวยเช็คสวยมาฝากนะครับการันตีไปเลยครับไม่เคยชนนะครับไมล์แท้ 181,000 กิโลเมตรนะครับดูแลศูนย์ตลอดครับใครถูกใจก็มาดูครับมีแอร์ด้านหลังนะครับก็สวยครับราคานี้สภาพนี้พิจารณาโทรสอบถามมาเช็คมาชมดูรถทดลองขับนะครับกับรถดีคัดเช็คเรียบร้อยคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราคัดและเช็คมาให้นะครับสมาชิกทำหน้าที่ตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบนะครับคันนี้เป็นตัวรองท็อปปี 2013 นะครับ 1.6 ออโต้นะครับโดยรวมรถสวยครับเป็นรถ2มือจากป้ายแดงนะครับสภาพสวยๆสภาพดีๆนะครับไม่เคยชนไม่เคยแก๊สสีสวยเต็มช่วงล่างแน่นๆนะครับยางก็ประมาณ 90% นะครับใช้ได้อีกยาวรถโดยรวมครบจบคัดมาแล้วเช็คมาแล้วสมาชิกทำหน้าที่พิจารณาตัดสินใจนะครับชอบใช่มาดูได้เลยครับรถสวยรถดีคัดเช็คเรียบร้อยสมาชิกสนใจครับเน้นโทรเจรจานะครับขอรูปขอไลน์กันได้นะครับนี่ครับแบบนี้นะครับสวยครับราคาสภาพนะครับสำหรับผมเคยใช้รุ่นนี้ผมก็เอาไปติดแก๊สอีกแล้วครับทนครับใช้ง่ายครับมันติดแก๊สแล้วมันประหยัดดีครับผมติดแก๊สทุกคันนะครับรถผมนี่ถ้าเป็นไปได้ ขนาด Prelude LPG ผมก็ยังเอาไปติดแก๊สนะครับผมชอบแก๊สครับดูแลง่ายและประหยัดเหลือเงินเก็บเยอะครับถ้าท่านชอบและสนใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับถ้าเอาไปติดแก๊สก็ทนครับเพราะว่าตัวนี้ สวยๆนะครับเดิมทีรุ่นนี้ก็จะมีที่เป็นแท็กซี่ด้วยนะครับอะไรก็จะเยอะหน่อยหาง่ายคันนี้ไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับเป็นรถบ้านแท้นะครับ